ผ่านไปหนึ่งปี โอ้รู้สึกโอเคดีนะเนี่ย โอ้ โต๊ะก็สวยดี ว้าว มีมีนาฬิกาแล้วมีรูปภาพแล้วนะ ก็จะรู้สึกดีอยู่แหละ เฮ้ยเฮอริเคนมันมา บ้านเราจะปลอดภัยไหมเนี่ย เฮ้ยรูปภาพพังแล้วอะโอ้ไม่นะ อ้ายพวกเราจะไปที่ไหนเนี่ย กระโดดพร้อมนะหนึ่งสองสาม I believe I can fly I believe in the door ว้าย จึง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 ว้า เสียงอะไรอันนี้เฮ้ย อ้าว เจ็บจังเลยของเฟอร์นิเจอร์มีแค่นี้เองเหรอเนี่ยเอ้าอย่าบอกนะว่าให้ไปเอาของเองแล้วเฟอร์นิเจอร์มันมาอยู่บ้านเราสิ เฮ้ย มันเป็นระเบิดกันเหรอ ว้าย โอ้ยเจ็บนะนี่ Courage the Cowardly Dog Season สองตอนที่หนึ่งตอน Bob โกรธมากๆขอขอเสียงภาษาไทยโดยโฟกเกอร์แซนอะไรเนี่ยแกมาฆ่าฉันงั้นเหรอจะจะล้างแค้นแกให้ได้อะมันตัวอะไรเนี่ยสีดำๆก็ฉันเองไง แก บังอาจมาฆ่าฉันงั้นเหรอ ได้แกต้องโดนดีแน่ ฮ่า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  อ๋อโอไม่นะ หนีดีกว่าเฮ้อพลังมือยักษ์โอ้โหดีแล้ว แมวเว้ยไปก่อนแล้วนะโอ้ไม่แน่เราโดนจับไม่เราเราโดนจับแล้วลาก่อย ว้าย สองคนนี้ชนะแล้วเย้ชนะแล้วเฮ้ยเราโดนปล่อยแล้ว หนีสิรออะไรวะนี่โอ้ยรอมาสักที เอ้ยไม่ฉันจะตายงั้นเหรอ ถ้าฉันแพ้ จับไม่ได้สักคนเลย เมื่อกี้แกโกง แก แกต้องชดใช้ฉัน แกต้องชดใช้ทุกอย่างให้กับฉันไร รอดสักที น้อย เย้
Stupid dog!